สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ โยเซฟคังเคนเฮาค่ะ วันนี้ตอนเช้านะคะ แฟนของบีก็มาส่งบีที่หน้าโรงพยาบาลนะ บีก็เดินออกไปซื้อของที่สปานะคะ เอามาไว้กินนะคะ บีไปซื้อไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีขนมอีกนิดหน่อยนะคะ ก็แฟนบีมาส่งแล้ว แฟนบีก็เลยไปทำงานนะคะ เดี๋ยวบีจะมารับยาเองนะคะ ก็ถ้ารับยาเสร็จแล้วแฟนบีก็จะขับรถมารับนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมสวนกันนะคะ เพราะว่าวันนี้แฟนของบีนะไปทำงานนะคะ นี่ก็เป็นโรงพยาบาลนะคะที่บีมารับยานะ คนก็ไม่ค่อยมีนะคะ คนก็จะค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ แล้วก็การรับยาก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็รับยาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังลงมานั่งรอแฟนนะคะ อยู่ข้างล่างนะ อากาศนะคะค่อนข้างที่จะดีเลยนะ สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่หน้าบ้านลูกค้านะคะ ดูดอกไม้ทางนี้นะ เป็น เป็น เป็นแถวไปเลยนะคะ ยาว สวยมากๆเลยนะคะนี่ ช่วงนี้เนาะก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ดอกไม้ก็ออกดอกแบบว่าเยอะมาก สีสันนะคะ สวยงาม ตรงนี้เป็นทางเดินนะคะ ก็มีดอกไม้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปชมสวนนะคะ วันนี้แฟนบีนะคะมาทำงานที่โคสคานอยบวกนะคะ โหดอกไม้เต็มเลยค่ะ ดูนี่นะ
Hallo.
ฮัลโหล <laughs> โอ้ย ดอกไม้เต็มเลย <laughs> ก็รู้จักกับเจ้าของบ้านนะคะ เพราะว่าเรามาเซอร์วิสกันนะคะ ทุกปีนะคะ ดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะ นะ และเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมสวนนะคะ
Die Kirche ist kaputt.
Ach so. Oh je.
Scheißdreck, was bei Michael ist auch schon nicht mehr gut gegangen.
Aha.
Aber jetzt ist er
Ah, okay, Wahnsinn. Ist teuer?
tausend Euro.
Wahnsinn. โอ้ยเพื่อนๆ เครื่องมือเสียนะคะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ยูโรนะ แฟนบีมาเซอร์วิสวันนี้นะคะ นี่นะ
Was ich.
โยโอ้ย ก็จริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ ดูดน้ำออกหมดแล้วนะคะ
Schaust du mir da bitte auf die Blumen?
โย
Dass ich nichts kaputt mache.
Warte. Warte.
Na, gibt's eine Firma, wo man ausborgen kann?
อ่าฮะ โอเค เอ่อ วันนี้นะคะ เครื่องมือของเราพังนะเพื่อนๆ ก็มีมูลค่า หนึ่งพัน ยูโรนะคะ แฟนบีต้องสั่งมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของที่ทำอยู่ที่เมืองกาปลิสนะคะ แฟนบีก็เลยไปเอามาใช้นะคะ แทนนะ ที่นี่นะคะ อยู่ค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะเพื่อนๆ เอาละจ้ะ เดี๋ยวบีจะพาดูสวนสักหน่อยนะคะ ตอนเช้าอ่ะแฟนบีเขาก็ส่งบีนะคะ ไปที่เอ่อโรงพยาบาลนะ ก็ตอนนี้บีรับยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Ja, gern. Das ich nur aushalten.
แฟนบีก็เลยรับบีมานะคะ แล้วก็มา
Habe ich mir schon verdient gehabt.
บีก็เลยพาเพื่อนๆนะคะ มาชมสวนนี่แหละค่ะ
Zwischendurch nur zweihundert Kilometer.
ปกติแล้วเนาะเขาก็จะมีน้ำตรงนี้นะคะ เต็มเลยนะ แล้วทีนี้เอ่อเขาดูดน้ำออกหมดแล้วนะคะ เพราะเขาจะต้องทำความสะอาดค่ะ
Überflüssig.
มาดูอันนี้นะคะ สายพานนะ ไม่ให้เขางอนะคะ แบบอย่าให้เขาเป็นมุมนะ เดี๋ยวน้ำมันจะไหลไม่สะดวกนะคะ เวลาที่มาทำงานกับแฟนนะคะ อะไรที่ทำได้บีก็จะทำนะ อย่างเช่นแบบม้วนสายพาน เก็บสายไฟนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเขา
Da geht gar nichts.
Komm her, Boah. Was ist mit dir? Hm? Alles gut?
Ja, der arme Hund.
เอ๊ะมานี่ ปลาตัวใหญ่มากนะคะ น่าสงสารนางนะ ดู <laughs>
Ja, gut.
แฟนบอกว่าเซอร์วิสทุกปีนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีปลา มันก็เลยทำให้แบบว่าสกปรกมากขึ้นนะคะ ปลาเขาตัวใหญ่นะ มีเยอะด้วยนะคะ ซิ <laughs> ซิ ซิ <laughs> อย่ามาเธอสกปรกอ่ะ ไปมุดอะไรมาฮะ ไปมุดอะไรมาดู เออ <laughs> ไปมุดอะไรมา <laughs> ซิสสิ ซิส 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 หัว ไปมุด หนูไปมุดอะไรมาหรอฮะ สกปรกวะ ต้องไปอาบน้ำ มิ้น ดาสิ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> สวัสดีครับก่อนเร็ว ลิฟ สนี่ซิส ซิส ได้ แล้วทำไมจะต้องมานั่งข้างแม่ล่ะฮะ อือหือ อือหือ เอาละจ้ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ แฟนบีก็เซอร์วิสเสร็จแล้วนะ <laughs> เอาน้องปลานะคะ ลงไปไว้แล้วก็เอาน้ำใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ทำเสร็จแล้วนะคะ หลังจากเซอร์วิสเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆคะดอกไม้นะสวยมากเลย ทั้งสวยทั้งหอม <laughs> ช่วงนี้นะคะก็เป็นเอ่อ ฤดูใบไม้ผลิเนาะ ดอกไม้นะคะ ออกสวยงามมากๆเลย เอาล่ะจ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็ได้เซอร์วิสเสร็จแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen เอาละจ้า ตอนนี้นะคะก็พากันเซอร์วิสเสร็จแล้วนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ
So, Schatzi, was haben wir vergessen? Alles gut?
Nein, alles okay.
Sicher?
Ja.
Wenn zwei zusammenhelfen, bleibt immer was liegen. Helmut, Papa, danke.
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.